ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับโฮสต์เล่าข่าวกันนะครับแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลรู้สึกยินดีที่ได้รับรางวัลแข้งยอดเยี่ยม จากการบุกชนะจีโรนาแต่สิ่งสำคัญที่สุดของการเก็บ 3 แต้มของทีมทำให้ชนะรวดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลรักษาสถิติยอดเยี่ยมชนะตลอด 6 นัดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังบุกชนะเชือดจีโรนา1-0 จากจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทว่าเป็นแอนดี้โรเบอร์สันที่ได้รับรางวัล Player of the Match ไปครองแบ็กจอมบุกเปิดใจว่าเราน่าจะ control เกมได้มากกว่านี้ เราไม่ควรปล่อยให้มีพื้นที่ว่างมากเกินไป เราควรต้องไล่ press ให้ดุดันและทำให้ดีกว่านี้ โดยเฉพาะครึ่งแรก มันเป็นโบนัสที่ดีนะ ที่ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์นี้ ผมคิดว่าน่าจะเคยได้เพียงแค่ครั้งเดียวก่อนหน้านี้ มันดีที่ได้รับการยอมรับ แต่สิ่งสำคัญสำหรับผมเป็นเรื่องของทีม และสำหรับผมเป็นเรื่องของ 3 คะแนนด้วยชัยชนะ 6 จาก 6 นัด เราก็คงไม่สามารถเรียกร้องอะไรมากกว่านี้ได้ โอเคครับยังไงโฮสต์ขอฝากข่าวสารนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมกดใจและกดติดตามผมไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน